สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แอนนี่ บรู๊คไม่คิดลูกจะพูดแบบนี้ออกจากปาก เป็นอีกหนึ่งคู่แม่ลูกสายสตรองและมักมีโมเมนต์น่ารักน่าเอ็นดูออกมาให้แฟนๆได้ยิ้มตามอยู่เสมอสำหรับแอนนี่ บรู๊คและทายาทบุตรชายสุดที่รักอย่างน้องฑีฆายุที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขเคียงข้างกันมาสองคนและสาวแอนนี่ บรู๊คก็ทำหน้าที่แม่เลี้ยงเดี่ยวเลี้ยงทายาทของเธอเพียงคนเดียวมาตั้งแต่คลอดน้องออกมาและปัจจุบันเวลาก็ล่วงเลยมา สิบสอง ปีแล้วที่หนุ่มน้อยน้องฑีฆายุได้เกิดมาบนโลกใบนี้ได้รับความรักจากคุณแม่และคนรอบข้างมากมายล่าสุดสาวแอนนี่ บรู๊คก็ได้เผยโมเมนต์สุดอบอุ่นซึ้งใจผ่านทางโซเชียลส่วนตัวซึ่งเป็นการเผยคำพูดของน้องฑีฆายุที่พูดกับแม่ไว้ว่าแม่ฮะผมขอโทษที่ให้แม่ไปร้านสะดวกซื้อคนเดียวผมขอโทษที่ให้แม่ไปตลาดถือของคนเดียวผมขอโทษที่ให้แม่ไปไหนมาไหนคนเดียวมืดมืดแม่ผมเป็นผู้ชายตัวโตแล้วแม่สูงกว่าแม่แล้วผมรู้แล้ววันนี้ผมควรปกป้องแม่ได้แล้วต่อไปนี้แม่จะไปไหนบอกผมนะครับผมจะไปเป็นเพื่อนแม่เองเชื่อว่าแม่ทุกคนรอคำนี้ออกจากปากลูกและวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดที่แอนได้ยินมันแล้วตาแม่คือตุบมากตอนนี้พูดเลยคำพูดแค่นี้ก็มีความหมายที่จะมีชีวิตอยู่ต่อทำเพื่อเธอต่ออย่างมากมายท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาชื่นชมมากมายท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก เรียลโฮมไลฟ์ ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ